เพิ่มเพื่อนในไลน์ยังไง ถ้าทำไม่เป็น ทำตามนี้ ง่ายจริงๆค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเพิ่มเพื่อนในไลน์กัน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะท่านผู้ชมให้เราเข้าไปที่แอป ไลน์ นะ รอสักครู่ค่ะจากนั้นพอเราเข้ามาแล้วให้เราไปที่ตัวสัญลักษณ์รูปคนนะคะท่านผู้ชมตามลูกศรเลยนะคะ ตัวนี้กดแตะเข้าไปหนึ่งที่ ทีนี้ให้เรากดไปที่คำว่า คิว อาร์ Code ค่ะ พอเรากดเข้ามาที่ คิว อาร์ Code แล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้ในกรณีที่เพื่อนของเราส่ง คิว อาร์ Code มาให้เราสแกนนะคะ ซึ่ง คิว อาร์ Code คืออะไร คิว อาร์ Code ก็คือตัวนี้ค่ะ คิว อาร์ Code คือตัวนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนส่งผ่านแชทมา ได้รูปแบบนี้มานะคะ ให้เรามาที่จุดสแกน คิว อาร์ Code บริเวณนี้ค่ะ แล้วให้เรากดไปที่คำว่า คิว อาร์ Code ของอ่าขออภัยค่ะ ให้เราไปที่ตัวนี้ค่ะ รูปภาพมุมขวามือ แล้วก็นำเข้ารูปภาพ คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่ ทีนี้มันก็จะเด้งเป็นโปรไฟล์ของเพื่อนนะคะ จากนั้นมันจะมีปุ่มคำว่าเพิ่มเพื่อน ก็ให้เรากดปุ่มเพิ่มเพื่อนค่ะ แต่ในกรณีของน้ำที่มันขึ้นแบบนี้ก็เพราะว่าอันนี้มันเป็น คิว อาร์ Code ของตัวเองนะคะ เราเอามาสแกนก็เลยไม่มีปุ่มคำว่าเพิ่มเพื่อนโชว์อยู่ อ่า ทีนี้กดออกค่ะ ให้เราอยู่หน้าตาแบบนี้นะคะ วิธีที่หนึ่งเป็นวิธีที่เพิ่มเพื่อนผ่าน คิว อาร์ Code วิธีที่สองต่อมาให้เรากดปุ่มไปที่คำว่าค้นหาจากนั้นนะคะให้เราพิมพ์ ไลน์ ไอ ดี ซึ่งก็จะประมาณว่าเราทักแชทไปขอเพื่อนบอกว่าขอ ไลน์ ไอ ดี หน่อยเพื่อนส่งเป็นตัวเลขมานะคะ หรือว่าตัวอักษรก็ให้เราคัดลอกสิ่งที่เพื่อนส่งมาเนี่ยให้เราคัดลอกแล้วก็มากดวางไว้ สมมุติว่า ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้คือ หนึ่งถึงเก้า เราก็ใส่ไป หนึ่งถึงเก้า แล้วก็กดค้นหา จากนั้นมันจะพบชื่อผู้ใช้นะคะ ก็ให้เรากดเพิ่มเพื่อนได้เลยวิธีที่สามค่ะท่านผู้ชมเป็นวิธีการเพิ่มเพื่อนผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะคะ อืม อันนี้ในกรณีที่เพื่อนของเราสมัครไลน์ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ เราก็สามารถเอาหมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อนเนี่ยมากดค้นหาบัญชีไลน์ของเพื่อนได้ อย่างของน้ำเดี๋ยวน้ำจะลองพิมพ์ให้ดูนะคะ แล้วก็กดค้นหา นี่นะคะ มันก็จะโชว์ จากนั้นเราก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลย และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเพิ่มเพื่อนในไลน์ง่ายๆ สาม วิธีการที่นำมาบอกกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ